ก็กราบสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับพี่ยูอีกแล้วนะคะ ในช่อง ยูเอง CH ค่ะ ก็เข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด follower page ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง YouTube ให้พี่ยูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก่อนอื่นเลยค่ะวันนี้นะคะ พี่ยูก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาแนะนำทุกคนนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมตัวนี้นี่เองนะคะ ที่อัปเดตใหม่มานะคะ ก็อาจจะพูดวกวนนิดนึงก็ต้องขออภัย ทุกๆคนด้วยนะคะ แต่วันนี้คือตื่นเต้นจริงๆ อยากจะนำข่าวดีเนี้ยมาบอกทุกคนจริงๆนะคะว่าคือตอนนี้มันมีกิจกรรมที่คุ้มมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้มาเล่นกัน ซึ่งกิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะคะ กดไปที่โหมดเริ่มใหม่นะ กดโหมดปกตินะคะ แล้วมันจะมีคำว่า CHAMPIONSHIP อยู่บน มุมขวามือนะคะ กดเข้าไปค่ะนี่ค่ะ เป็นกิจกรรมนี้ซึ่งพี่ยูได้ทำเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยเริ่มต้นนะคะ ให้ร่วมกิจกรรมก็คือวันที่หนึ่งเดือน ห้านะคะ หรือเดือนพฤษภาคมนี่เอง ก็คือกิจกรรมเนี่ยหาเพื่อนร่วมทีมนะคะ คว้าชัยชนะในโหมด CHAMPIONSHIP นั่นเอง ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านคูปอง กิจกรรมนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมอย่างที่พี่ยูพูดนะคะ ก็หนึ่งพฤษภานะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภานะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่รอบด้วยกัน เวลาของกิจกรรมนะคะ ก็แต่ละรอบจะเริ่มเวลาที่ สองทุ่มพร้อมกันทุกรอบนะคะ แล้วก็ถึง สี่ทุ่มครึ่งนะคะ เล่นชนะอย่างน้อยหนึ่งตารับคูปองฟรีไปเลย ก็คือถ้าเล่นแพ้นะคะ ทุกตาก็คือจะไม่ได้คูปองนะ ก็เรามาดูกันค่ะว่าถ้าชนะจะได้คูปองอะไรบ้าง ก็ถ้าเกิดว่าเราชนะสามตาติดต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าในหนึ่งโหมดเนี่ย ในหนึ่ง อ่ะพี่ยูเรียกโหมดเราจะเข้าใจหรือเปล่า โอเค พี่ยูจะเรียกเป็นในหนึ่งรอบของการแข่งขันนะคะ จะมีทั้งหมดสามรอบย่อยนะคะ ให้เราได้ลงนะคะ ก็คือเราต้องชนะหนึ่งในสามเราถึงจะได้คูปองนะคะ ชนะหนึ่งตา เราจะได้รับคูปอง ยี่สิบ คูปองฟรีๆไปเลย ชนะสองตาติดจะได้ สี่สิบ คูปอง ถ้าชนะทั้งสามตาจะได้หนึ่งร้อย คูปองค่ะทุกคน ซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่ามันจัดทั้งหมดอะสี่รอบใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราชนะทุกรอบเราจะได้คูปองรวมทั้งสิ้น สี่ร้อย คูปองค่ะทุกคน ซึ่ง สี่ร้อย คูปองเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยในเกม ซึ่งอันหนึ่งที่พี่ยูจะแนะนำและคุ้มมากนั่นก็คือการเติม Valor Pass นั่นเองนะคะ ซึ่งการเติม Valor Pass เนี่ย เดี๋ยวนะพี่ยูไม่ได้เติมนานแล้ว เราต้อง โอเค เนี่ย ซึ่ง Valor Pass ใช้แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง เรายังเหลือคูปองอีกตั้ง หนึ่งร้อย น่าจะ หนึ่งร้อยหนึ่ง คูปองนะคะ สามารถเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งมันคุ้มมากเลยนะคะทุกคน ก็เรากติกาง่ายๆค่ะ คือเราจะลงคนเดียวก็ได้ ลงคนเดียวก็ได้ ลงเป็นทีมก็ได้นะคะ แต่ระบบเนี่ยจะ อ่า จะสะสมคะแนนเป็นรายบุคคลนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะลงเป็นทีมกับเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่ แต่คะแนนเนี่ยจะได้เป็นรายบุคคลนะคะ การแข่งขันจะแบ่งเป็นรูป ban pick นะคะ ก็คือแบนฝั่งละสี่ก็รวมเป็นแปดตัวนะคะ ความชนะของของฮีโร่แต่ละตัวที่เราเลือกมาในหมวดเนี้ย จะไม่ถูก สะสมคะแนนนะคะ การเข้าร่วมก็คือนะคะ ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมโดยการคลิกที่ไอคอนหน้าล็อบบี้นะคะ ก็คือตรงนี้ นี่ไอคอนหน้าล็อบบี้นะคะ ตรงโหมดปกติเข้าไปที่โหมด CHAMPIONSHIP ที่อยู่บนขวาในหน้าล็อกโหมดนะคะ ก็คือในโหมด CHAMPIONSHIP เนี่ยจะเปิดให้เล่นในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะ อย่างอันเนี้ยพี่ยูเล่นผ่านมาแล้วมันก็จะไม่สามารถเล่นได้แล้วนะคะ และเป็นการเก็บคะแนนสะสมแบบแบ่งตามรอบนะคะ ก็คือนอกจากเราจะได้คูปองแล้วเรายังได้รางวัลฉายาด้วย เมื่อแข่งขันจนจบตามรอบนะคะ ผู้เล่นจะได้รับรางวัลตามคะแนนที่ได้นะคะ ผู้ที่ได้ฉายาแชมป์ แชมเปี้ยนนะคะ จะได้รับไอเทม Exclusive มากมายนะคะ ก็ถ้าชนะหนึ่งตาติดนะคะ นอกจากจะได้ ยี่สิบ คูปองแล้วนะคะ จะได้ฉายา Third Place นะคะ ถ้าชนะ สอง ตาติดนะคะ นอกจากจะได้ สี่สิบ คูปอง ก็จะได้ฉายา Runner Up นะคะ ส่วนชนะ สาม รอบนะคะ ก็จะได้ฉายาแชมเปี้ยนนั่นเองนะคะ แล้วก็ฉายาพวกนี้นะคะ สามารถเอาไปแลกอะไรได้อีก อ่า มีต่ออีกนะ ก็คือสามารถ ได้เป็นตาและถ้วยรางวัลนะคะ ในหนึ่งซีซั่นจะมีการแข่งทั้งหมด สี่ รอบ อย่างที่พี่ยูบอกไปนะคะ หากผู้เล่นได้ฉายาแชมเปี้ยนมากกว่า หนึ่ง รอบจะได้รับรางวัลพิเศษนอกเหนือจากรางวัลปกติด้วย อ่า นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราชนะ ในหนึ่งรอบก็ในหนึ่ง วันที่มีกิจกรรมก็คือชนะ สาม รอบ เราจะได้แชมเปี้ยนใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่า สี่ รอบกิจกรรมเนี้ยเราได้แชมเปี้ยนมาทั้งหมดเลยอะ เราก็จะสามารถเอาแชมเปี้ยนเนี่ย มา เอ่อสะสมแล้วก็แลกรางวัลสุด Exclusive นะคะ ก็คือเราจะได้ฉายาดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าเราได้แชมเปี้ยน หนึ่งครั้งนะคะ เราจะได้รับตา Single Crown ค่ะ ถ้าเราได้แชมเปี้ยนสองครั้งเราจะได้ Double Crown ค่ะ แล้วก็ถ้าเราได้ฉายาแชมเปี้ยนสามครั้งติดนะคะ เราก็จะได้ตาอ่ารับตา Triple Crown นะคะ ส่วนอันสุดท้ายชนะทั้งสี่รอบเลย เราจะได้รับถ้วยแกน อ่าไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะ ต้องขอโทษด้วยแกน น่าจะอ่านว่าสลามนะคะ สลามหรือสแลมนะคะ ซึ่งตัวฉายาและก็ถ้วยรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนที่บัตร แนะนำตัวของเราเลยนะคะ แต่ตอนนี้ของพี่ยูยังไม่ขึ้นนะ เพราะว่ามันจะนับคะแนนสะสมนะคะ ก็แบบนี้ง่ายๆเลย นอกจากจะได้คูปองฟรี สี่ร้อย คูปองแล้วก็ยังสามารถได้ ข้อมูลเท่ๆ ถ้วยรางวัลเท่ๆ ฉายาเท่ๆ มาประดับประดา เออ ก็เป็นกิจกรรมที่พี่ยูคิดว่าคุ้มสุดๆนะคะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถ inbox ถามได้ทางเพจ Facebook ยูเองนะคะ หรือทาง ช่องทาง YouTube ก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ พี่ยูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามีสายเรียกเข้าหรือมีสายอะไรโทรเข้ามานะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ก็วันนี้พี่ยูไปแล้วนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน